ย่างมาเจอ ป๊าด หน่วยบักใหญ่เนาะพี่ฟิล์ม
ขึ้น
เต็มหมดเลย เปิดแล้ว
เฮ้ย เปิดแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ย
วิ่ง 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 เร็ว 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 เร็ว
เร็วมาแล้ว ว้าว
นั่น น้องแอนมาพี่น้อง
นี่
นี่เป็นช่อเลยเห็นบ่ น้องอิ๋วบอกแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
มื้อนี้ไพฟิล์มพามาเฮ็ดหยัง
พามาหาเห็ดปาล์มครับ
มาเห็ดปาล์ม
กองปาล์ม อ่ะ เสียดายคักเนาะหมู่นี้ บานขึ้นเต็มเบิดเนาะ
อ่ะ พี่ฟิล์มเจอไว้ ลุยเลย
นี่ครับ นี่ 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 นี่
นี่เป็นก้อนเป็นกลุ่มเลยเนาะ พากันมาแล้วก็พากันย่างหาสักพักละจ้ะ นี่เดี๋ยวพี่ฟิล์ม
เอ้า คือมองหัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
บ่เห็น
มาเจอกันเลย อันไปพี่ฟิล์มอะ พาถ่ายให้ปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่
สองอัน เห็นบ่
พี่ฟิล์มบอกมื้อนี้เดี๋ยวพี่ฟิล์มลงมือเองพร้อม
จัดการเองมื้อนี้
เพิ่นน่ะ
ให้เสียเวลา
นี่ นี่น้องอิ๋วเห็นพี่ฟิล์มยกมา อ๋อ มันเป็นไข่น้อย สามไข่เลยนะ สามไข่เรียงกัน งัดเอา เอามืองัดเอา นี่
น้อยๆ
เพิ่นน่ะไข่น้อยซื่อ
ๆ ไข่น้อยครับ
ไป ผู้ทางผู้เห็นไว้อีกไข่หนึ่ง
นี่ดิ นี่ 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 นี่
เอาเลย เอาเลย ยังบ่มีใบไม้รองตะกร้าได้หะเนาะ
แม่นอยู่ ลงไป
อ้าว หล่นแล้วหันหน่วยหนึ่งหัน
หนึ่งหน่อย
โอเค ได้ นี่ มาแป๊บเดียวได้เยอะแล้ว
เป็นกลุ่ม
พี่ฟิล์มต้องเอามือดึงขึ้นมาจ้ะ มันจังบ่ติดขี้เหงื่อขึ้นมาพร้อม
โอเค
เห็นอีกเด้เมื่อกี้นี่แม่น อ๋อ บ่แม่น บ่แม่น อ๋อ นี่
นี่เด้
อ่ะ ใส่ตะกร้าเลย เดี๋ยวค่อยไปหาใบไม้รองข้างหน้า <laughs> นี่ ได้หลายเลยเด้อ กองเดียวเด้อจ้ะนี่
กองเดียว กองเดียว
เกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้ะ
นี่หยังขาวๆ นี่
เห็ดขาว กองเดียวกัน กองเดียวกัน โอ้ ไข่ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เติบ นี่
อ่ะ ลองเปิดเบิ่งจักหน่อยจ้ะ ใกล้ๆ กันเผื่อมี ต้องเปิดด้วยจ้ะ เพิ่นสิอยู่ข้างล่าง ย่างมาเจอ ป๊าด หน่วยบักใหญ่เนาะพี่ฟิล์ม
ขึ้นอยู่
เจอแต่แบบนี้เป็นหยัง หน่วยใหญ่ๆ แบบนี้
เนาะ คือว่าขึ้นเป็นแบบว่าไปพ้อเป็นหมู่ๆ เนาะ
แม่น โชคดีขนาดเลย บ่ดอก เพิ่นมีคนมาก่อนเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
ฮอยเพิ่นเปิดเต็มเบิดเลย เพิ่นเปิดไว้จ้ะ นอนอยู่ ดอกบาน
เหี้ย
เพิ่นเปิดไว้เนาะ แสดงว่ามีคนมาก่อน เฮาก็เลยหายากในจักหน่อย <laughs> เปิด เปิด ถ้าบ่เปิดก็บ่เจอเด้ เพิ่นลี้เก่งเด้ เห็ดชนิดนี้
บ่
แม่นอยู่
จังซ่อนแอบหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ ปะ เฮาไปย่างเบิ่งปะ
ไป
ย่างเบิ่งกองอื่น หลายกองแฮง ปะ เดี๋ยวบอก
นี่เด้
ไม่ยัง อ้าว โอ้ ไข่สวยเชียว
อ๋อ
บ่เปิดก็บ่เจออีหลีเนาะพี่ฟิล์ม
เพิ่นลี้อีหลีล่ะ บ่พ้นสายตาดอก
เพิ่นนะ
มันสิมีอีกบ่
เปิดเลย พาพี่น้องเปิดเบิ่ง <laughs> นานแล้วเด้ บ่ได้พาพี่น้องมาเปิดกองปาล์มนี่ น้องอิ๋วก็บ่ค่อยได้มาบ่อยๆ เลยจ้ะ แบบที่บอก ไกลเฮือนแฮง
โอ้
ไม่หยัง
หักจ้อย
โอ้ย รุ่นนะพี่ฟิล์ม
นี่แม่
โอ้ เอาได้ ก้านเพิ่นก็เอาได้จ้ะพี่ฟิล์ม แหละ เอาได้ เอาได้ เพิ่นยังอ่อนอยู่ แหละ งัดขึ้นมาเลย ตัดดินออกเลยจ้ะ ป๊าด ก้อนขี้ดินเนาะ อ่ะ เอาได้ เอาได้ เอาใส่ตะกร้าเลย ไปแบบรวดเร็วเลยจ้า
มันสิมีอีกบ่นี่
เปิดแล้ว เปิดเบิ่ง กองปาล์มหลายหลายพุ่นจ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยมีเห็ดฟางปาล์ม เพิ่นหาก็เริ่มออกแล้วจ้ะ อุ้ย พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม เต็มหมดเลย เต็มหมดเลย เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เฮ้ย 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 ป๊าด
แต่แม่นซาดเวอร์แต่แท้เนาะ <laughs> นี่เปิด นี่เปิด นี่ เอ้า ถ้าบ่เปิดก็บ่เห็น
เห็นบ่ ป๊าด บอกเลยว่าบ่พ้นสายตาดอก
เป็นช่อเลย
ว้าว
ป๊าด บ่พ้นสายตาไผ สายตาน้องอิ๋วมากกว่า
สาวเบาแม่
อ่ะ เดี๋ยวน้องอิ๋วเซลฟี่แป๊บนึง แป๊บนึง ช่อบักใหญ่ๆ ทีแรกก็ว่าสิชวนกันไปละจ้ะ ถ้าพี่ฟิล์มบ่เปิดก็บ่เห็น
แม่นครับ
เอาขึ้นมาเบิดช่อเลย โอ้ย หมานบักคัก
โอ้โห
เป็นซานตาคลอสบ่
หัวเราะบ่
เออ เหมือนเสียงซานตาคลอสเลยเมื่อกี้นี่ ถ้าเป็นซานตาคลอสขอพรหน่อยได้บ่
ขอพรอีหยัง ให้มีเงินบ่
ขอให้มีเงินหลายๆ
โอ้ ให้บ่ได้ดอก
ให้ได้ เป็นซานตาคลอสเนาะ
เอาให้ถืก 10 ล้าน 20 ล้านเด้อซั่น
ถืกลอตเตอรี่สักอัน 20 ใบแน่ ซานตาคลอสบอกอันดับแรกน้องอิ๋วต้องไปซื้อก่อน
<laughs>
จากที่ถืกแต่ลอตเตอรี่แต่บ่ซื้อลอตเตอรี่
ปาด
งัดออก งัดออกพี่ฟิล์ม แยกเพิ่นออกจากกัน เออ หั้นละ แบบหั้นแหละ เออ โอ้ย หั้นแหละ โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ ช่อนี่ หั้นแหละพี่ฟิล์ม ใส่ตะกร้าได้เลยนะ บ่ต้องตัดตีนก็ได้จ้ะ เพิ่นหลาย
ใส่เลยเนาะ
ใส่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปตัดตีนทีหลัง นี่ เดี๋ยวเราไปย่างหากันต่อ น้องอิ๋วรู้แล้ว เราต้องเปิดนี่เอง ปะนา พี่ฟิล์ม ตะกร้าทับ
เอ้า
ตะกร้าทับหนึ่งหน่วย
หนึ่งหน่วย มินิ
หน่วยน้อย
ปะปะแปะแปะ
เอามือดึงขึ้นเลย เออ นั่นแหละ
ปุลุ
อ่ะ ใส่ตะกร้าเลยจ้ะ
หาเบิ่ง หาเบิ่ง หาอีก หาอีก
ไปพี่ฟิล์ม พาพี่น้องย่างเบิ่งกองอื่น
ไปครับ
หลายกองอยู่ เพิ่นเอาบ่หมดเลย เฮาคนหมาน ถึงมาตามหลังเพิ่นก็ได้คือเก่า มีดอกบานบ่ ถ้ามีดอกบานนี่เปิดเลย เพราะว่าเพิ่นมีดอกบานนี่เพิ่นสิมีเชื้อนะจ๊ะ บางทีเพิ่นบ่ได้เปิดคือเฮา แต่ว่าเปิดก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้กระจายอยู่แล้ว มันเป็นปุ๋ยให้ต้นปาล์มเพิ่น บอกเพิ่นกองเต็มเบิด เป็นสวนของบริษัทเด้อจ้ะ เพิ่นให้มาหาได้เลย เป็นไงพี่ฟิล์ม เงียบบิสลีบ่
เดี๋ยวนะ
นั่นแหละ ค่อยๆเปิด เมื่อกี้นี้เปิดเจอเอา เจอเอา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันนะจ๊ะ พี่ฟิล์ม น้องอิ๋วจ้า
ไหน
นี่นี่นี่
อยู่หม่องนี้ โอ้ อยู่ใต้ข้างล่างเลย
เอาขึ้นดู เผื่อมีอีก อ๋อ นี่เดี๋ยวเพิ่นมีดอกบานอยู่ตรงนี้แน่ๆ เพิ่นมีเชื้อนี่จ้ะ อ่ะ พี่ฟิล์ม อุ้ย เห็ดหยังนี่ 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 โอ้ เห็ดบานคำ โอ้ บ่เอาดอกจ้ะ เอาแต่เห็ดฟาง เพิ่นขึ้นนำดิน บ่คือเห็ดบานคำเลย เผื่อกินบ่ได้เนาะจ้ะ <laughs> เอาเจาะเอาเลยพี่ฟิล์ม แล้วก็เปิด เปิดมันดู มีเพื่อนไหม บ่มีดอก เออ ไม่มี ไม่มีเลยจ้า
อ๋อ มี
ไปย่างหากันต่อจ้ะ วิ่ง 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 เร็ว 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 เร็ว
เร็ว มาเร็ว ว้าว
นั่น น้องอิ๋วบ่ทันได้บอกเลยให้วิ่งมาเฮ็ดหยัง มาฮอดกะว้าวเลยเนาะ
ปาดโถ
เปิดเลย
โอ้ ปาดโถ
เปิดเลยจ้า เห็นหัวปูลูปีลีอยู่พ่อพี่น้องนี่ เห็ดเหลือมม่องๆ อยู่ เปิดเลย เปิดเลย ปันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย น้องอิ๋วว่าเยอะอยู่นะ นี่เอาเปิดตรงนั้นก่อนจ้ะ เอาตรงนั้นก่อน เอาตรงที่เราเห็นก่อน เปิดขึ้นมาก่อนเนาะ เปิดขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมาเลยช่อหั้นค่ะ พี่ฟิล์มกะบ่เคยเก็บเด้อจ้ะ พี่น้องต้องบอกกันเนาะ บ่แม่นเอามือใส่ถุงมือดึงขึ้นเลยพี่ฟิล์ม เออ
ขออภัยหลายๆ เด้อครับ กะเฮ็ดอีหยัง
แม่นบ่พี่น้อง นี่ นี่เป็นช่อเลยเห็นบ่ น้องอิ๋วบอกแล้ว เอ้า อย่าบังพ่อพี่น้อง เออ เอาขึ้นมาให้พ่อพี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละ นี่แหละ
<laughs>
อ่ะ เก็บเลยบัดนี้ เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยไปสนใจอย่างอื่น ต้องบอกเลยจ้ะพ่อพี่น้อง
ขอโทษเด้อครับ ขอโทษเด้อ หัดเฮ็ดเด้อครับ
ถ้าเกิดว่าอันนั้นจังใดก็ผิดพลาดตรงใดก็ขออภัยพ่อพี่น้องหลายๆ นะจ๊ะ
แม่นครับ
คลิปนี้ฝึกพี่ฟิล์มเก็บพร้อม พี่ฟิล์มดึงขี้ฝุ่นขี้เหงื่อเพิ่นออก เออ ดึงออก ดึงออก หั้นละ แล้วก็ใส่ตะกร้าเลยจ้ะ นี่ ได้หลายละ อันนี้ก็เหมือนกัน พี่ฟิล์มดึงออก ดึงออก หั้นแหละ ให้สะอาด นี่เหมือนกัน เออ เฮาบ่ได้ตัดขาเห็ดก็จริง แต่ว่าเฮาก็ต้องดึงดินออกให้เพิ่นสะอาดนะจ๊ะ เพื่อจั่งบ่เอาไปทับตัวอื่นให้มันเปื้อนเหมือนกัน นั่นแหละวิธีการเก็บ นี่ นี่ อีกดอกนึง อีกดอกนึง
นี่บ่
เมื่อกี้นี่ดึงขึ้นมาเป็นช่อเลยเนาะจ๊ะ
แม่นครับ หลายๆ มันสิมีอีกบ่น้องอิ๋วข้างล่างนี่
แม่นอยู่ เฮาต้องเก็บก่อนแล้วก็จั่งเปิด โอ้ เห็ดตีลังกา นั่นแหละ ใส่ตะกร้าเลยจ้ะ อ่ะ พี่ฟิล์มเปิด บัดนี้พี่ฟิล์มลองเปิดเบิ่ง เผื่อเพิ่นมีอีกเนาะจ้ะ นี่เพิ่นสิมีอยู่ข้างล่าง หว่างที่พี่ฟิล์มเคยเก็บเมื่อกี้นี่ เฮ้ย แม่นแน่
แม่นแม่นแม่น
กลิ้งลงก็ล็อกแรกเลยเมื่อกี้นี้
มันต้องมีอีกแน่นอนเลย
มี แต่ว่าพี่ฟิล์มต้องเปิด มาให้น้องอิ๋วซอยพี่ฟิล์มเปิดจ้ะ อ่ะ พี่ฟิล์ม มีดอกบานจ้ะ เปิดเบิ่งดู ป๊าด เห็ดขาวก็งามๆ เดี๋ยวยังพาเพื่อนพี่น้องเก็บนะจ๊ะ เห็ดขาวนี่นะ เบิ่งดูนี่เป็นแผ่นอยู่ อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย
งามๆ
พี่ฟิล์มยกออกแล้ว ค่อยๆ ยกเด้อ เดี๋ยวเพื่อนน้องอิ๋วมาเก็บปันเพื่อนพี่น้องเบิ่งอีก นี่
หนึ่งดอก
มีอีหลี น้องอิ๋วบอกแล้ว ใต้ดอกบานเพิ่นมีอีหลี ดอกบานบ่กินเด้อจ้ะ พ่อพี่น้องบ่ต้องเสียดายเด้อ มีพ่อพี่น้องคอมเมนต์มาแหละ น้องอิ๋วก็เลยแบบ <laughs> เว้าดุแน่นะจ๊ะ แบบเฮาบ่ต้องเสียดายเด้อจ้ะ อ่ะ พี่ฟิล์มเปิดเบิ่งแม่นแน่นี่ โอ้ ไข่เพิ่นเหรอ นี่นี่ อ๋อ ไข่ แต่ว่ามันเปื่อยแล้ว หั้นเดมีแน่
โอ้
อะไร หน่วยใหญ่
แถม แถม
หน่วยบักใหญ่ เอาเลย เอาเลย มีการแถมแถมอีกเด้
<laughs>
ได้สองดอกบ่กองนี่
สองดอก
ไป เปิดเบิ่งอีก พี่ฟิล์ม โอ้ เพิ่นเจอเห็ด เพิ่นฮ้องบักลั่นป่า เอาเลย เอาเลย อ่ะ พี่ฟิล์ม มีดพี่ฟิล์มบัง <laughs> นั่นแหละ สวยเนาะ
โอ้
เอ้า หล่นแล้ว
เพิ่นกิ่งนะครับ
ใส่ตะกร้าเลยจ้ะ ได้หลายแล้วเนาะ พอดีแกงเลยได้นี่
อ้าย บัดนี้
ชื่นใจแล้ว ได้หลายแล้ว
ของแซ่บแล้วบัดนี้
ไปย่างหาต่อจ้ะ พี่ฟิล์ม น้องอิ๋วเห็นดำปื๋อเลย
อ๋อ กลมกลืนกับสีครับ
แม่น แนมบ่เห็นเลย ถ้าบ่สังเกตดีๆ ควักออกมา นี่ หน่วยบักใหญ่ แต่ว่าเพิ่นสีกลมกลืนแฮง แนมบ่เห็นเลยนะจ๊ะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ สีคือกันกับอันนี้
ลองเปิดมันอีกดู เผื่อเพิ่นมีเพื่อนจ้ะ ถ้าเฮามัวแต่สังเกตดอกบานเด้ บางทีเนาะพี่ฟิล์มเนาะ เฮาก็แนมบ่เห็นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิอยู่ใกล้ดอกบาน แต่กองนี้บ่มีดอกบานเลย ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็น อ่ะ หมานๆ เดี๋ยวไปเลาะหากันต่อจ้ะ นี่พี่ฟิล์ม เห็ดเหลื่อมอยู่ เอามีดจิ้มขึ้นมาเลย เพิ่นเกิดในดิน เกิดในดินปานเห็ดละโงก
คือ
นี่ นี่นำ นี่นำ เอา ตัดออกก่อนก็ได้จ้ะ ตัดดินออกก่อน ตัด ค่อยๆ ตัดออกเด้อ อย่าตัดออกหลายๆ <laughs> นี่ นี่ ดอกน้อย ก็ขึ้นนำดินเนาะ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม อ่ะ โอเค พี่ฟิล์ม อีกเจออีกเหรอ กองเดียวกัน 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 นี่ งัดขึ้นมา โอ้ย หัวหลุดเลย อ่ะ อ๋อ เพิ่นบ่มีฝั่งหนึ่งหั่น
บ่
อ่ะ ตัดขี้เหงื่อออกสักหน่อยแล้วก็เอาใส่ตะกร้าได้เลย ไปย่างหากันต่อนะจ๊ะ ระวังเด้อ เก็บบนภูเขาน้อย โอ้ เม็ดบักใหญ่เลยพี่ฟิล์ม เอาก่อน เอาก่อน อาฮะ นึกว่าไข่เป็ดไข่ไก่ เต็มมือ
มีดอกบานอยู่
แต่ก็มีเพื่อน อู้ อันนี้มีนะ หรือว่าขาเพื่อนเฉยๆ ขาวๆ อ๋อ ขาดอกบานเฉยๆ นะจ๊ะ เปิดเบิ่งก่อน นี่ เปิดเบิ่งดู ตั้งอยู่กลางแดดเลย เห็นชัดมาก
เย็นม่องๆ เลยติ
บ่มีละ
บ่มีแล้ว
มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะ เห็ดฟางปาล์ม โอ้ย ได้บักหลายๆ ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย นี่ เป็นหน่วยๆ อยู่นะจ๊ะพี่ฟิล์ม
แม่น
โชคดีค่ะมื้อนี้ หมานเฉยเลย <laughs> จริงๆ แล้วเฮาสิมาเบิ่งเห็ดหยัง เห็ดบานคำ
บานคำ
แต่ว่าเพิ่นเอารถไถมาดันหมดเลย
แต่งเนาะ กระจาย กระจายเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นเอารถไถมาดันหมดเลย แล้วก็เลยพากันมาเบิ่งเห็ดฟางปาล์มเนาะ แต่ก็โชคดี บ่ได้อย่างหนึ่ง เฮาก็ได้อย่างหนึ่งเฉยเลย แม่น แถมได้ดีกว่าอีก <laughs> แถมได้หน่วยใหญ่กว่า แต่ว่าเห็ดบานคำก็แซ่บด้วยจ้ะ แซ่บกันคนละแบบ
พอได้เฮ็ดแนวกินอยู่
แม่นอยู่จ้ะ อ่ะ ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ คลิปนี้ ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ